นี้เรามาพูดกันบ้างว่าเคสไหนที่อาจจะดูดแล้วได้ผลน้อย หรือว่าถูกดูดแล้วได้ผลลัพธ์ที่ไม่เต็มที่นักนะ ส่วนใหญ่มักจะมีปัญหาตรงที่ไขมันหน้าท้องนี่แหละ เพราะว่าจริงๆปัจจัยที่ท้องเราโตเนี่ยมีอยู่หลายสาเหตุเลย ไม่ว่าจะเป็นไขมันที่อยู่ตรงผิวหนังเนาะหรือว่ากล้ามเนื้อหรือว่าไขมันที่อยู่ใต้ชั้นกล้ามเนื้อ หรือว่าไขมันในช่องท้อง ถ้าภาษาทางการแพทย์เรียกว่า visceral fat เนาะส่วนนี้ไม่สามารถดูดไขมันได้นะครับ เพราะว่าอยู่ใต้ชั้นกล้ามเนื้ออยู่ลึกลงไปอีกอยู่ในแถวแถวลำไส้อยู่เหนือลำไส้ขึ้นมาอยู่แถวแถวตับเนาะซึ่งแบบนี้เราไม่สามารถดูดไขมันได้ ต้องอาศัยการลดน้ำหนักการคุมอาหารหรือการออกกำลังกายเนาะส่วนว่าเราจะดูยังไงนะครับว่าคนไหนที่พุงโตๆว่ามันเป็นไขมันในช่องท้อง หรือว่าไขมันใต้ผิวหนังกันแน่เนาะหลักๆ วิธีง่ายๆ ถ้าทำที่บ้านก็คือทำ skin pinching หรือว่าจับดูความหนาของชั้นผิวหนัง ถ้าจับได้แบบนี้แสดงว่าไอ้ใต้เนี้ยถ้ามันมีความหนาแสดงว่าเป็นไขมันที่ดูดไขมันออกนะครับแต่ว่าถ้าจับแล้วมันไม่ขึ้น แล้วมันเป็นแข็งๆข้างใต้ชั้นกล้ามเนื้อ อันนั้นอ่ะเป็นไขมันที่อยู่ใต้ชั้นกล้ามเนื้อแล้วหรือว่า visceral fat แล้วครับแต่ว่าถ้าใครยังไม่แน่ใจก็สามารถมาปรึกษาผมได้ที่โรงพยาบาล Masterpiece นะครับ แล้วมาเจอกันนะครับ